เพราะมันต้องเพราะว่า loop แรกมันก็จะยากเพราะตีตาบัฟไม่อยู่
นี่นะครับมาซื้อบัตรตรงนี้ก่อน
เพราะมีชั้น มีแค่ชั้นที่ลาก buff phase แรกลาก buff ตัวตี้บนอาจจะต้องเป็น ตี้ของ ตายะอาจจะต้องไปทำ
<coughs> อาชีพ
กุญแจสีฟ้าใช่ป่ะครับ
ใช่ครับกุญแจสีฟ้าครับ
ใช่ครับ
เปิดเลยแล้วกัน
แม่
กินหน่อยแม่
อย่าเพิ่ง
เอ้า
เรา
เราเห็นไหมว่าเคียวดำอ่ะกลัวอยู่นะ
เอ้าทำไมออกอีกแล้ว <laughs> ทำไมออกอีก
อย่าทำแบบนี้กับฉัน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะตอบตอบแชทแป๊บนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวฉันอธิบายก่อน คือเข้าไปมันจะมี mini boss
ตับจอมันไม่
อยู่มุมสี่มุม เข้าไปอย่าไปตี อย่าตีอะไรทั้งสิ้น ยืนเฉยๆ นิ่งๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ออกทีละ step ก็ได้เข้าไปก่อนเขาก็ยัง
ยืนเฉยๆ นิ่งๆ
ได้
ตี้ตี้
มันมัน ทำไมมันโหลดอ่ะ หนึ่งดาว
ตี้ท็อปไปลากไอ้ตัวแดง เข้ามาในวง เดี๋ยวฉันจะไปทำข้างบนให้
เปิดยังไง
แล้วให้ตาเอ๋ลากไอ้ลากไอ้ไอ้มินิ mini boss ตัวเตี้ยไปตีก่อนเลยตัวแรกในห้อง โอเคไหมตาเอ๋ เต๋อยู่วะ
เคเคอยู่อยู่จะฟัง
โอเคนั่นแหละไปเปิดเลย
เดี๋ยวฉันจะพูด เออ
แค่นี้แหละ
ไปไป
ส่วนคนที่เหลือ
ได้ได้
ยืนนิ่งๆ ไม่ต้องแตะใดๆทั้งสิ้นไม่ต้องตี ใน phase ใน บอสแรก
มีใคร stream ได้ไหม ฮะ มีใคร stream ได้บอก
ไม่ไอตัวไฟไง ตัวไฟไง มันมีตัวไฟ mini boss ที่เป็นตัวไฟไง ให้ตะท็อปลากเข้าวงอันนี้ก็ได้เนี่ยเนี่ยเห็นวงนี้ไหม ในที่ฉันยืนเนี่ย
เดี๋ยว น้ำน้ำเหรอเมื่อกี้
ลากให้มันอยู่ในวงเนี้ยเนี่ยไอ้วงเนี่ย
นะคะมันเป็นใคร
ข้างล่างเดี๋ยวฉันไปทำข้างบนให้
มันมันต้องลากมอนไปอยู่ในวงสองวงใช่ไหมประตูมันจะเปิดถูกปะ
ใช่ใช่ที่เป็น mini boss ใช่เดี๋ยวฉันจะลากกับตาท็อปเนี่ย
ฉันทำไม่เป็นนะเดี๋ยวฉันนั่งดูแล้วกัน
อำหลำอ่ะเดี๋ยวอำหลำลากไอ้ตัวตัวตัวเล็กไปฆ่าก่อนมันจะได้ง่ายตัวเล็กมันพุ่ง
ฉัน stream แล้วนะ น้ำลองดูได้ไหม
แล้วเรา stream จากไหนอะครับ
เออ พูด
คุณหน่อยแน่ stream ไปแล้วนะ
แดง
ลากไปฆ่าตรงไหนอะลากไปฆ่าออกประตูเหรอแล้วมีคนเปิดประตู
แดงมีใครไว้
ไม่ไม่ตาเอ๋เข้าประตูเดี๋ยวฉันเปิดฉันกับตาท็อปเปิดให้ไง
ให้ใช่ไหม อ๋อโอเคโอเคโอเค
ตาเอ๋ลากไอ้เตี้ยที่เป็นตัวเตี้ยสุดนะ mini boss ที่ตัวเตี้ยสีดำๆอ่ะใส่หน้ากากอ่ะฆ่ามันก่อนมันมันชอบพุ่ง
โอ้โห ไม่คะ
โอเคโอเค
หมูแดงคือหัวกิวไงครับ
นั่นแหละ ข้ามข้ามข้าม
เอ้ยขอดูหน่อยไม่ได้เอ๊ะ
คนอื่น คนอื่นทำยังไงครับอยู่เฉยๆเหรอ
เดี๋ยวเฉยๆตาท็อป
ถูกข้ามอะไรวะแม่
เดี๋ยวนะ loading
ตาท็อปลอกไล่ลากลากตัวไฟเข้าวงนี่เลย
อ๋อตัวเตี้ยๆเห็นแล้ว
แชร์อยู่ค่ะดูได้
น่ะตาเอ๋ตัวเตี้ยไปฆ่าก่อน
ไหนเปิดประตูไง
เปิดฉันกำลังเปิด
เออแต่เอ๋แต่เอ๋ฆ่าตัวนั้น
ฉันลากเข้ามาเลยเนี่ยเปิดแล้วเปิดแล้วตาเอ๋ลากไปเลย
เอาเอาลากมาลากมาลากมาเออ
โอ้ loading
ลากไปข้างในแล้วไปฆ่าข้างใน
เออนี่แหละนี่แหละลากเข้ามาข้างใน
ผีแดง
ลุมยำลุมยำ
โอ้โหแรงแรงแรง
เอ๊ะ
ตายแล้วเก็บ buff ไปส่ง
ฉันเก็บเก็บแล้วหนึ่ง
เออเก็บเลย
แต่ก็ฆ่าฆ่าอีกตัวเอาไล่ตัวไปอีกห้องนึงเอาตาตาไอ้ตาบอยเอาไปแล้ว
เอาไป
ไม่ส่งเลยเหรอหรือต้องรอส่งพร้อมกัน
ส่งเลยส่งเลยส่งเลยอันนี้ส่งเลย
เลยส่งเลย
โอเคโอเค
ส่งแต่ละจุดเลย
โอ้โหแหลกแหลกแหลกมาก
โอ้แรงว่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาตัวแดงไปเก็บ
ฝั่งขวาตาบอยทำให้แล้วฝั่งขวาตาบอยทำให้แล้ว
ตาบอยพวกลืมเก็บบัฟนะ
เก็บ buff ส่งด้วย
มีเนี่ยค่ะตรง
โอ้ยโอ้ย
เอาแล้วจะ
ตาท็อปลากลากไปอีกห้องเลยจะตายยังของตาบอยตายแล้วไปเลยไปเลย
แล้วไอ้พวกมอนจิ๋วๆที่มาตีเรานี่เราตี
ตีทิ้งเลยครับตีทิ้งเลยตีทิ้งดูดเลือดเลยก็ได้
ได้ยัง
เฮ้ยประตูไม่เปิดว่ะ
คราวนี้
อ๋อยังใส่ยังไม่ใส่
มันมัน
buff
เหลือตัวไหนเหลือตัวไหน
ไม่มันมัน
เดี๋ยวสองตัวนี่ฉันจะลากไปคนละห้อง
เออเออเออ
ลาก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 
ไปไป
ฉันเข้าห้องนี้กัน ลากมาก่อน กลับมา
ไหนอะเปิดประตูไม่ได้อะ
เราต้องตามเพื่อนไปทางทางที่เขาเลี้ยวๆกันไป
ไม่ประตูมันเปิดให้แล้วประตูเปิดให้แล้ว
นี่มันมีตัวไฟอยู่ข้างล่างอีก
ประตูมันเปิดตลอดไป
นี่ฉันกำลังจะไปใส่สีเขียว ลากไปเลยตัวไฟลากไปเลยใครแทงอยู่นะ ลากไปอีกห้องเลย
เอามาเอามาลากมาเนี่ย
ใครแท้งอย่าอย่าอยู่กับที่เอาลากเข้ามาทาง
โอเค
เนี่ยใครแทงตัวไฟอยู่ลากไปเลยนะเออไปเลย
ทางขวาทางขวาทางขวาทางซ้ายอะเออมามาเข้าประตู
หมูแดงอะหมูแดงหมูแดงลากอยู่เอ้ยนั่นไปแล้วนั่นไปแล้ว
โอ้โอ้ฉันจะตาย
ไม่ใช่
ไปแล้วนะ
ช้า
ฉันเหรอฉัน
ช้าจัด
ลาก เข้าไปเลยเข้าไปเลยนะเข้าห้องไปเลยทุกคนนะเข้าห้องไปเลยนะ
เออเข้ามา
แล้วมันก็วิ่งเข้าไป นั่นแหละ
แล้ว
นะหลุมหลุม
แล้วก็ฆ่ามัน
หลุมประชาทัณฑ์
เอา buff ใส่ เอา buff ใส่เสร็จปุ๊บแล้วก็รอตีบอส
โอเค เฮ้ยเริ่มง่ายว่ะ
ลุมสกับ
ง่ายว่ะ
เออพอพอรู้มันก็สบายเนี่ยบอส
เออ
อืม
รอคนเอา buff มาใส่ก็ตี
ใส่บัฟบัฟใส่บัฟ
รอตีบอส
เอาเลยปะล่ะ
ใส่ไปกี่อันแล้วบัฟอะสามอัน
ใช่เนี่ยจบแล้วไม่ต้องตีดีกว่าอันนี้
อ้าวตายแล้ว
โอเค
เลือกของ
เขาบอกว่าเอาแต่เหรียญ
เลือกอะไรดีวะ
เหรียญแรง อุ้ยทัดดินทัดไฟสองขีดเอาหมดอะไม่แต่โอเรียนด้วย
เออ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 ทางไฟก็ดีอยู่ตะบูม เออเออ
เออแล้วไฟสองอันนะ
แล้วไอ้แล้วไอ้พวกกระยือแตกจาก
อยู่ ออกกันหรือเปล่าก็ไม่รู้
จะได้ครบแล้ว
คืออะไรอ่ะ
ไอ้พวกที่เป็นเกาะอะไรพวกนี้มันเอาไว้ครับชุดอัพอะไรเงี้ยแต่มันยังไม่ค่อยแพงอะตอนเนี้ย
ใช่ขายได้แต่ว่าไม่แพงมาก
อยู่ฉันเหมือนฉันไม่ได้นั่นน่ะ
ส่วนอันนี้
บอกเลยว่าแต่แต่แล้วก็ข้ามแต่ข้าม
ให้พระ อันนี้ให้พระอันนี้ให้พระแทงนะให้พระแทงบอส
เออ
ส่วน
ครับ
อย่าอย่าตีอย่าตีเมดูซ่าเล่น
ลูกบอล
เฮ้ยฉันได้ใบไฟ
เพราะเมดูซ่าจะให้ buff เดี๋ยวฉันเอาไป
รับ
buff ก่อนมีสี
ที่
สี
ค่ะ
แดง
มันเริ่มเลยอ่ะมัน
ฉันได้ใบไฟ
แดงเขียว
เริ่มเลยเริ่มเลย
โอเคแดงเขียว
เดี๋ยว
อยู่เขียวไม่นะ
แดงมาคัปเปอร์แล้วก็
โอเคแดงเขียวเดี๋ยวฉันกับตาบอยออกไปเอาหา
แดงกับแดง
buff ให้ก็ได้ไม่เป็นไรมีตาบอยอยู่
เออเดี๋ยวฉันไปด้วย
ฉันกับตาบอยไป
คนอื่นนะครับคนอื่น
แดงกับเขียวนะ
แดงกับเขียวนะ
โอ้
อย่าไปยุ่งกับเมดูซ่าได้ป่ะ
ไม่อย่าอย่าตีมาดูซ่านะอย่าตีมาดูซ่านะ
อย่าไปยุ่งอย่าไปอย่าไป
เอ้ยเจอแล้วเนี่ยแดงอยู่ตรงนี้เนี่ย
อย่าเพิ่งตี
รอให้เพื่อนสั่งให้ตีแล้วค่อยแล้วค่อยแล้วค่อยช่วยกันตีเพราะว่ามันไปเปิดประตู
แดงเอ้ยอันนี้แดงหรือส้มวะ
ใช่ไหม
ถ้าถ้าได้รับแล้วอย่าเพิ่งส่งนะคะรอแป๊บนึงนะรอ
เอ้ย แดงแดงแดง แดงไหมอันเนี้ยใช่ไหม กัดพิมพ์หน่อยดิโอเคโอเค
ใช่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 
อ่าได้แดงแล้วก็ขาดอีกสีนึงอีกสีนึงอะไรนะ
เอาก่อนให้
สีเขียว
ดูก่อน
เปิดประตูหน่อย
เปิดประต
สีเขียวก่อนู
ประตูเลขสี่ครับเลขสี่
เออประตู
ซ้ายซ้าย
เลขสี่เลขสี่
สีเขียวมีคนได้ยัง
กำลังเปิดนะ มาช่วยเปิด
นั่นไงมีคนได้แล้วตาบอยได้แล้วตาบอยได้ไปแล้ว
โอเคไม่ตีเมดูซ่าแบบเปิดประตูค่ะ
เปิดประตูโอเค
เลขเลขรอรอเลขสิบสองแป๊บนึงแป๊บนึงรอตาบอยก่อน
ตาบอยมายัง
อย่าเพิ่งส่งอย่าเพิ่งส่ง
เปิดเปิดเปิด
พี่โออย่าเพิ่งนะ
ได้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 
อย่าเพิ่งส่ง
มันต้องรอส่งพร้อมกันนะครับ ท่านผู้ชม
อีกรอบนึง
เดี๋ยวเวลามันรันไปหาบอสหน่อย
ท่านผู้ชม
อ๋อ
ต่อไปก็สีแดง
ส่งเลยนะส่งเลยไหม
ส่งเลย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 
พร้อมสวย
โอเครอรอดูอีกรอบหนึ่งม่วงม่วงสมุนม่วงฟ้าม่วงฟ้าเขียว
เปิดเปิดประตูให้หน่อยเดี๋ยวฉันเปิดเองก็ได้เออปึก
จริงๆใครไม่ได้ทำอะไรรอเปิดประตูก็ได้นะ
ใช่รอเปิดคน
ทำอะไรอยู่แล้ว
ใช่แต่อย่าตีอย่าเพิ่งตีมันเล่นนะ ฝึกไว้เพราะบอสสุดท้ายมันเป็น stack
เฮ้ยตัวนี้ม่วงเปล่าวะน่าจะใช่
ม่วงฟ้าน้ำเงินแม่สีฟ้าสีเหลือง
ไม่ใช่
แล้วก็สี
เราบอกจะเปิดประตูนี้ป่ะ
ไอ้เตี้ยนี่ให้สีเหลืองตลอดเลยนะ
เฮ้ยฉันเจอเขาฉันได้ฟ้าแล้ว
แม่
ปิดไม้ฉันได้ฉันได้เขียวแล้ว เหลืออะไรเหลืออีกสีฉันได้แล้วที่มีปีก
เปิดประตูล่างให้หน่อยครับประตูล่าง
ประตูไหน
มุด ประตูมุโตะ
เปิดเลขสี่เลขสี่เลขสี่เนี่ยฉันได้ฉันได้ห่อนี้มาแล้วเอาก็ได้แล้วนี่ว่าเขาใส่แล้วนี่ว่า
แดงแดงเปิดประตูบน
นี่
มาแล้ว
เอาไง
ประตูแบบใหม่วะ
พร้อมยังพร้อมยัง
จุกเขาว่างกันไป
ใส่เลยใส่เลยใส่เลยใส่ใส่เลย
ใช่ฉันบอกตัว
โอเค
โอเค
รอเปิดประตูนั่นแหละทำหน้าที่รอเปิดประตูก่อน เฮ้ย
แม่
ม่วง
ม่วงกับอะไร
เขียว
เขียวสีฟ้าสีแดง
ม่วงเขียวแดง
โอเคเดี๋ยว
ม่วงเขียวฟ้า
เปิดเปิดเปิด
เจ๊ใช้เจ๊ใช้วิธีดูนี่เลยเจ๊มันจะมีคนข้างนอก
แต่ท็อปแม่งมี skill ระยะไกลด้วยแม่งเปิดจากข้างนอกยิงปิ้วปิ้ว
มีสีเหลืองปะ
ไม่มีไม่มี
ไม่มีครับ
แดงมีไหมแดงมีไหมแดงมีไหม
มีแดงมีแดง
โอเคโอเคโอเคแดงแดงฉัน
ได้สีอะไรบ้างตอนนี้ได้สีอะไรบ้าง
แดงแดง
เขียวได้แล้วเขียวได้แล้วเขียวมาแล้ว
เหลือม่วงม่วงฟ้า
เฮ้ยไม่ใช่ว่ะฟ้าว่ะฉันได้
สีม่วงม่วงสีม่วง
เฮ้ยฉันได้เป็น
เขียวฉันได้แล้ว
ฉันได้สีฟ้า
เปิดประตูให้หน่อย เลขสิบสอง
ฟ้าเอาไหมไม่เอาใช่ไหม
ข้างบนข้างบนประตูประตูบน
ชีวิตเดอะบอยได้แดงแล้ว
ฟ้าไม่เอาใช่ปะ
ได้แดงแล้วเปิด
ฉันได้เขียวมาเพิ่มอ่ะตอนนี้ขาดแค่ม่วงขาดม่วง
เฮ้ยขาดม่วงอันนี้ไม่ใช่
ตอนนี้ขาดม่วงขาดม่วง
น่าจะอยู่ท้ายปะ
ประตูสอง
ตอนนี้ขาดม่วง
สองสองครับเปิดหน่อย
ครับ
ประตูสอง
ประตูสองอ๋อนี่ไงม่วงม่วงอยู่ที่ประตูล่างแล้วมีโอเค
รอต่อมาใส่
หนังหมา
ใส่ใส่นี่ใส่สีม่วงตรงนี้นี่
ใส่ใส่ให้ตรงรูปครับแล้วกด
นี่นี่นี่
เหมือนไม่ใช่ม่วง
เฮ้ยไม่ใช่ว่ะ
อย่าส่งนะ
อย่าอย่าส่งอย่าส่ง
ไม่ใช่
เกือบเกือบ
ม่วงพระจันทร์นะม่วงพระจันทร์นะ
เออ
ม่วงพระจันทร์หนังสือ
หน่อยแม่ตีเมดูซ่าหน่อยมิเคล่าตาย
มีอยู่เนี่ยเพราะว่ามีพระตีคนเดียว
ไม่ฉันเรียกคนอื่นมาช่วยแม่ไง
เลขสี่เลขสี่
โอ้ยไปช่วยคุณคุณหน่อยแน่ตีเลขสองหน่อยถ้าพีเคแตก
จะไปชุบพี่เค
แล้วฉันชุบเองกันนี่เออฉันตีมอนก่อนนะมีคนชุบแล้ว
มันมีไฟตัวไฟแดงๆอยู่อ่ะ
โอ้โหเหี้ย
ดูแม่เราต้องหามาใหม่หมดแล้วมันหมดแล้วอ่ะ
โอ้ยเออเอาหาใหม่หาใหม่
ฉันได้แดงหาใหม่ฉันแดงอ่ะอย่าอย่าเพิ่งใส่แล้วกันตอนนี้
ถ้าได้อย่าเพิ่งใส่นะถ้าได้
ข้างนอกก่อนไม่ต้องเนาะ
เปิดประตูให้หน่อย
damage สี่ตัวแยกกันยืนคุมเมดูซ่าสี่มุมเลยก็ได้นี่แม่
อุ้ยมันคนละแดงอีกว่าเฮียปั๊บ
เอ้ยหรือมันต้องเก็บก่อนนะมันไม่มีมอนเกิดอ่ะ
ไม่โอเคอย่าเพิ่งใส่รอดูสีเดียวกันเลย
เราต้อง
เวลามันไม่พอ
เราต้องเก็บก่อนไหม
เหลือม่วงม่วงแล้วก็แดงแดงสี่เหลี่ยม
แดงผมมีครับ
เอ้ย
แดงมีแล้ว
ฟ้าดอกจิกไหม
ดอกจิกคืออะไร
ฟ้าฟ้าข้าวหลามอ่ะ
ไม่ไม่
ใช่ใช่
ไม่ใช่ค่ะเป็นสามแฉกอะ
เอ้ยฉันฉัน
ฟ้าเป็นเหมือนคาถาฟ้าเป็นคาถา
มีปีกอะเป็นปีก
ฉันว่าต้องเก็บก่อนว่ะมอนมอนไม่เกิดว่ะถ้าไม่เก็บเหมือนมอนไม่เกิดหรือเปล่า
ฟ้า
ได้ฟ้าได้จูบแม่ทีเนี้ยหรอ
ขาดเขียว
เอ้า
กับม่วงขาดเขียวกับม่วง
ทำไมอยู่ทำไมอยู่อยู่ฉันฉันตายวะ
เขียวเขียวเป็นลูกม้วน
เอออันน่าจะใช่
ได้เขียวกลมๆครับ
เฮ้ยมีมอนอยู่มีมอนอยู่
ขาดเขียวกับม่วงสมุด
ครับออกไปช่วย
เออเอามาชุบหน่อย
ม่วงเป็นพระจันทร์
เอาเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
ม่วงสมุดพระจันทร์
อย่าเพิ่งส่งนะอย่าเพิ่งส่งนะ
เดี๋ยวผมเก็บก่อน
ของฉันไม่ใช่ buff ของฉันไม่ใช่
เหมือนมอนมันไม่เกิดหรอ
ฉันเก็บอยู่แต่ buff ของฉันไม่ใช่
น่าจะใช่การ์ดต้องน่าจะต้องเก็บว่ะ
เก็บแล้ว
ฉันเก็บมาแล้ว
เก็บเลยแค่ไม่ส่งใช่ปะล่ะเออ
ใช่เก็บแค่ไม่ส่งใช่ถ้าส่งคือเพื่อนแตก
ประตูบนประตูบน
เลขแปดเลขแปดประตูเลขแปดครับ
ตอนนี้เราขาดม่วงกับแดงนะเอ้ยแดงตะบอย
เออนี่ไงนี่ไงมอนเกิดแล้วมอนเกิดแล้วม่วงกับเขียวเหรอตัวนี้อะไรก็ไม่รู้
ไอมอนไอมอนตัวเล็กๆที่มันเกิดมาระหว่างแมงสาบตรงนี้ตีได้ใช่ไหม
ตีได้ครับ
ได้
เหลือม่วงกับเขียว
ม่วงอันนี้ไหม
มีม่วงมีม่วง
จี้เก็บจี้เก็บ
ม่วงสมุดพระจันทร์อ่ะ
เออใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้วจี้เก็บไป
ขาดเขียวขาดเขียว
เลขเจ็ด
ประตูประตูหกประตูขวาประตูหกให้หน่อย
ขาดเขียวขาดเขียว
พระจันทร์
ฉันเหมือนจะได้เขียวอะ
ประตู
เขียวของหมุนปะ
ประตู
เขียวกลมๆนะแม่เขียว
ครับ
ครบ
ประตูแล้วครับไม่ได้เขียว
ครบครบไหมครบไหม
เขียวกลมๆเอาเขียวกลม
เขียวกลมๆอยู่นี่ครับเขียวกลมอยู่ที่มิกิล่า
นี่ไงกัดได้นี่
ครบ
โอเคเราพร้อมเราเราใส่พร้อมกัน
ๆฟ้ามีแล้ว
เลขสี่ประตูเลขสี่
มาเลยมาเลย
สีแดงก็มีแล้ว
ไม่ใช่นะ
ม่วงก็มีแล้ว
เปิดประตูล่างให้หน่อยครับเตรียมตีบอส
ประตูล่างประตูล่าง
โอเคเอามาแล้วพร้อม
ใส่เลยใส่เลยใส่เลย
ใส่เลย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 
ตามสีตัวเองอ่ะนั่นแหละตีบอสตีบอสหมดแล้วมั้งตีบอสได้แล้วมั้ง
ได้แล้วเอ้ยเออไม่รู้ว่าเลือดมันลดเออลดลดลดได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ลดแล้วค่ะลดแล้วค่ะ
ตีเข้าแล้ว
ตีบอสเลยตีบอสเลยเข้าแล้ว
ได้แล้ว
จบ
เยอะของนะ
อ๋ออันนี้ฉันได้ไปแล้วฉันเลยไม่ได้ต่อบอส
ได้แล้วเหมือนกัน
ทำไมผมไม่เห็นได้เลย
ไม่ถ้าเปิดกล่องถ้ากล่องมันเปิดแล้วแปลว่าแล้วไม่มีแปลว่าเราได้แล้ว
ไม่การ์ดอาจจะเต็มเมื่อวานแล้วไงใช่ปะล่ะ
ใช่ใช่
เออ
ถ้ากล่องมันเปิดแล้วไม่มีเลือกแปลว่าตอนนั้นเราได้แล้ว
เมื่อกี้ผมยังได้อยู่เลยนะ
อืมเดี๋ยวอย่าเพิ่งตียืนเฉยๆนะเดี๋ยวฉันจะ
อาจจะเหลือชิ้นเดียว
มีสต็อก
แตะข้ามได้เลยค่ะแตะขวามือบนแล้วก็ข้ามได้เลย
เนี่ยเห็นเมดูซ่าที่ยืนอยู่ป่ะอย่าตีเล่นนะเห็นเมดูซ่าไหมซ้ายขวา
โอเค
อย่าตีเล่นมันจะทำให้ติด buff แล้วก็เดี๋ยวฉันจะตีให้ดู วิธี
เราต้องดู stream ก่อนใช่ไหม
ไม่ดิ
พยายามหลังบอส
โอเค อย่าเพิ่งเปิด
เฮ้ยฉันกดผิด
ไป
พยายามนี่
ให้พักให้พักเปิดแต่ยักษ์เปิด
ให้เขาเปิดใช่
นี่วิธีหลบลม
เดี๋ยวแม่ทุกคนต้องดูวิธีหลบ
เดี๋ยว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 แป๊บนึงวิธีหลบยังไงก่อน
เดี๋ยวจะตีไปแล้วเดี๋ยวจะเปิดคลิปให้ดู มันจะเห็นภาพง่ายๆเลย
ดู stream ไม่ได้เล่นเครื่องเดียว
ออกมาก่อนก็ได้ค่ะนะ
ไม่ไม่เดี๋ยวดูนั่นปุ๊บเดี๋ยวเดี๋ยวฟังฉันพูดด้วยก็ได้เดี๋ยวก็รู้เหมือนกันถ้าฟังแต่ถ้าดูมันจะเข้าใจกว่ามันเห็นภาพไง
วิธีออฟเด็ก
แอนคุณเนี่ย
เออ
พูดไม่ได้นะพิมพ์อย่างเดียว
เออ
โอเคงั้นดูแค่นี้นะฉันอธิบายนะโอเคเนี่ยดูตามรูปอะมันตีตีตีปุ๊บเดี๋ยวพออย่างเงี้ยแล้วก็วิ่งออกไปรอบนอกห้องเลย
เออ
ข้างนอกห้องเลยนะเนี่ยเห็นปะ
อืม
เนี่ยต้องอยู่ข้างนอกห้อง
เป็นม่วงม่วงทั้งแบบอย่างเงี้ยเหรอ
แล้วมันก็จะไม่ตายเห็นปะ
ถูก
อ้าวไอ้เหี้ย
ตายคือโดนบอสตีนะ
ต้องอยู่นอกวงว่ะ
คือเวลามันมีม่วง
ใช่อยู่ข้างนอกเลย
กรอบเลยใช่ป่ะ
เดี๋ยวดูจะมีลมอีกรอบนึงปะเดี๋ยวต้องมีลมอีกรอบหนึ่ง
ลมคือลูกศรสีส้มๆเหลืองๆอะค่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้นี้อีกรูปหนึ่งนะพอมีลมปุ๊บทุกคนวิ่งออกนอกห้องเลย
บอกว่าอย่าไปอยู่ใกล้มัน
เนี้ยม่วงเนี่ยนะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่เนี่ย
โอ้โห
มันตายแค่สามคนนะดูนะมันตายแค่สามคนนะใช่ดูนะมันตายแค่สามคนนะมันจะมีคนตายมันจะไม่มีคนตายเพิ่ม
อย่ายุ่งกับ
เฮ้ยตายนะ
ไอ้นั่นมันโดนเมดูซ่ามันจะตายน้อยลงอ่ะ
ไอ้ไอ้ไอ้ฟ้าฟ้านี่ก็คือหลบใช่ไหม
ใช่ดู skill ที่ระเบิดอารมณ์หมดเลย
เอาเอาเอายัง
ไป
มันมันมันเอาเวลาอยู่นะ
ไปยืนตรงกลางไปยืนตรงกลางไปยืน
ไม่แต่ถ้ารอบเอาเวลาเดี๋ยวเราเราค่อยเราค่อยลงอีกรอบก็ได้
ใช่ใช่อันนี้สมมติอันนี้เรามาอยู่ใกล้ๆกันเราเปิดพร้อมกัน
เอาให้พระเปิดก่อน
เปิดนะ
อ่ะ
อ้าวแล้วแต่ถ้าอยากถ้าคิดว่ามันเบาเปิดก่อนไม่เป็นไรจะอยู่หน้าบอสจะอยู่หน้าบอส
เดี๋ยวถ้าพุ่ง
เฮ้ยพุ่งโอ้โห
ถ้าพุ่งเนี่ยค่ะ
มันพลิกมาว่ะ
ตีต่อตีต่อ เดี๋ยวมันจะเข้า loop ตอนเจ็ดสิบนะเดี๋ยวฉันออกไปหา buff ให้กับตะบอยตอนกระโดดเงี้ยมันจะมีวงแดงๆอยู่อย่าอยู่ใกล้ๆออกออก
อ๋อนี่เอา
วิ่ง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 
เอาตามที่ดูตามที่ดูสิ
ตามคลิปเลย
ลองดูก่อน
ลองดูดิ
เอ้า
ในคลิปนี่ยังไม่ตายเห็นปะล่ะ
รอด
เออแต่รอดเยอะว่ะแต่แต่แต่ฉันล่วง
เออ
ฉันล่วงอยู่มุมบน
ตายตั้งนานแล้ว
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วนี่มันทำอะไรมันยืนทำอะไร
ตีตีแล้วก็ตี
กูแดงไปกูน้ำตก
ตีหนึ่งลูกเนี่ยตอนนี้ปั๊มเลือดตีดูดเลือดปั๊มเลือดไปไอ้ระเบิด
sorry sorry ชุบแล้วชุบแล้วปั๊มเลือดด้วยนะคะมันมันเลือดมันนิดเดียวปั๊มเลือด
รอให้ loop มันขึ้นเนี่ยแล้ว damage เยอะเห็นปะ loop เนี่ยมันล้น loop เจ็ดสิบแล้ว
เอ้ยง่ายเลยว่ะ
ถ้าหลบได้นี่ก็ง่ายดิ
อย่าอยู่ด้านหน้าอย่าอยู่ด้านหน้า
เมื่อวานไม่รู้เพราะมันหลบไม่ได้อะ
แดงกับม่วง ฉันออกไปเอาก่อนนะอย่าอย่าตีเดี๋ยวฉันตีเองนะมิวซ่าอย่าอย่าตีมั่วอย่าตีมั่วฉันตี
แต่บอสใช่ไหม
ไม่ตอนนี้บอสตีไม่เข้า
เดี๋ยวเดี๋ยวรอให้ให้
โอเค
รอให้เขาเก็บ buff มามาใส่ก่อนเราเรามันจะตีได้อีกรอบหนึง
แปลว่ามันล็อกเป้า
ใช่มันล็อกเป้าบังคับกระโดด
เดี๋ยวฉันรอตีเมดูซ่าเปิดประตูให้นะ
โอเค
หรือว่าออกไปแล้วเคลาออกไปแล้ว
แล้วถ้าโดนล็อกเป้านี่ทำไงถึงจะไม่ตายเนี่ย
กระโดดหลบครับเห็นวงปุ๊บมันกระโดดปุ๊บก็ใช้ skill หลบได้สีม่วงแล้วฉันได้สีม่วงแล้วกำลังวิ่งไปไอตัวเล็กนะมันได้นะเปิดประตูให้หน่อย
ตัวเล็กต้องตี
ลากลากออก
สีแดงได้ยัง
เฮ้ยตัดเส้นตัดเส้น
ตัดเส้นตัดเส้นให้หน่อยเอาคนที่ไม่มีเส้นมาตัด
ต้องให้คนที่ไม่มี
ไม่ได้อ่ะ
โอเค
เปิดประตูให้หน่อยทางขวา
เปิดประตูเปิดประตูเปิดประตู
ทุกคนมารวมกันอยู่ฝั่งนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังไป
กำลังไป
โอ้โห หมดสิทธิ์เกิดแล้วไหมเนี่ย ออกเข้าใหม่ได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
สีฟ้า
มีสีเหลือง
เตรียมตัวเตรียมตัวเบิร์ดเลย
เอา
ใส่แล้ว
ได้แล้วเอาตีตี
ตี
เอาให้เหลือต่ำกว่าสิบอ่ะ
สู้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 ฉันอยู่ข้างนอก
อย่าอยู่ด้านหน้าบอสอย่าอยู่ด้านหน้าบอสโดน damage พยายามอยู่ด้านหลังไว้
กลัวอย่างเดียว skill พุ่งนี่แหละอันนี้นี่ดูดเลือดทันอยู่
ทับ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 
สี่สิบว่ะสี่สิบว่ะ
ออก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 
วิ่งวิ่ง
ออกออกออก
วิ่งแบบพี่ตูน
ดูซิอยู่กับตะบูมเนี่ยมันจะใครจะมีคนตายไหมดูซิ
ไม่ใช่ตาย
เนี่ยเห็นไหมบางคนก็ตายเลยนะตะบูมเฮ้ยไม่ตาย
เนี่ยฉันไม่ตายก็บอกแล้ว
ไม่ตายไม่ตาย
โอเคโอเค อย่างงี้ถือว่าสวยเพราะว่ามันเหลือคนเยอะ
ตีตัดเส้นตัดเส้นคนไม่มีเส้นมาตัดให้ที
กำลังกำลังไป
ตัดมาตัดตัดให้หมด
โอ้โหโดนแล้ว
คนคนที่มีเส้นก็ไปตัดเส้นของเพื่อนได้นะพี่
ชุบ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 ตัด
โอเค
เออเลื่อนไม่เพิ่ม
เพิ่มอยู่
damage damage
ระเบิดระเบิด
ไอ้ลากไปอยู่สุดห้องเลยนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันทำท่าอะไรวะ
ตัดป๊อปตัดป๊อป
มันทำท่าอะไร
เบ่งเฉยๆตีฟรีตีฟรีเบ่งตีฟรี
เบิร์ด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 
เออโดดใส่แล้ว
เฉย อย่าอยู่หน้าบอสอย่าอยู่หน้าบอสไอ้ท่านี้แม่งทุบทุบโดนหมู
เอ้า
ท่านี้มันทุบหมูไอ้ที่มันโหดแบบบ้าคลั่งอ่ะ
เอ้ยฉันน่าจะหมดโควต้าเกิดแล้วเอ้า
เฮียแม่งหันมาพุ่งใส่ผม
เฮ้ยยังยังยัง
ตีต่อตีต่อ
เฮ้ยพอได้พอได้พอได้ damage ยังเยอะอยู่
ตัดเส้นตัดเส้น
ตัดให้ครับตัดให้ครับเอาเฮียผมโดนแล้ว
ฉันตัดแล้ว
โอ้
ตัดอยู่ทีละคนเออไปต่อ
ใจเย็นยังอยู่ปะ stack ผมสิบสิบแปดแล้วนะ
อย่าตีไอ้นั่นเล่นอ่ะไอ้เมดูซ่าถ้าครบปุ๊บมันตาย
น่าจะตายน่าจะหมดแล้วอ่ะฉันอะแต่น่าจะผ่านอยู่เพราะว่า damage เหลือเยอะ
ได้ชุบได้
damage เหลือเยอะอยู่เฮ้ยหมูบูมเอาเลือดดีๆโอ้แต่ยักษ์โดน
ชุบชุบเจบินเดอะบอยละ
ไหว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 
ครับอีกนิดนึงขออีกนิดนึง damage อีกนิดนึง
ยี่สิบแล้วมันจะเปลี่ยนดีไง
โอเคออกออกออก
ไม่แต่อันเนี้ยเดี๋ยวมันจะตัดฉากแล้วมันไม่ตายเองเปล่าวะเดี๋ยวรอดูอีกทีอ่ะถ้าจะไม่ผิด
แต่จะไม่เนี่ยจะไม่ตายสักครั้งเลยตัดเส้นเดี๋ยวตัดเส้น
ตัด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 
มันต้องคนไม่มีเส้นเออเนี่ยมาตัดฝั่งนี้หน่อยมาตัดฝั่งนี้หน่อยสองเส้น
โอ้ยเลือดเพิ่ม
วิ่งช้าวิ่งช้า
ใช่บอสมันจะเลือดเพิ่มถ้าไม่ตัดอ่ะ
โอ้ยตะบูมปั๊มเลือด
ไม่ได้หรอก
เออ
ไม่ได้หรอก
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
พอพอแค่นี้ก็พอแค่นี้ก็พอ
ตีก่อนก็ตีไปก่อนเนี่ยตีไปก่อนรอบนั้นก็ผ่านแบบน้อยๆอ่ะแต่ไม่รู้มันเลยเลยลูปไปนั่นไปยัง
แดง
มันเลยแล้วอันเนี้ยคือตี damage pure แล้วตะบูม damage pure แล้วตอนเนี้ย
ไปชุบชุบหมูแดงชุบได้เหรอ
นี่ไง
กำลังไปชุบ
ได้
โอเค
ตายครั้งเดียว
แดงตื่นแล้ว
โอเค
แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยบังคับตาย
อยู่
โอ้โห
โอเคยังเหลืออยู่
บังคับตายว่ะ
เฮ้ยเหลือตะบูมว่ะตะบูมแข็งใจไว้
หวดอยู่ฉันหวดอยู่
ได้อีกรอบหนึ่ง
ตัดเส้นตัดเส้นตัดเส้นให้หน่อย
ตัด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 
ตีตีฟรีอันนี้ตีฟรี
เฮ้ยมีเคได้ว่ะสวยโอเค
หลบ skill หน่อยนะแม่หลบ skill
เบอร์ปุ๊บปุ๊บ
ตกไม่พ้น
เอาเหลือมีเคเหลือมีเคเอ้า
ไม่หมดเดี๋ยวกูยังไม่หมดอีก
เฮ้ยทำไมตะบูมได้ไหลจังวะ
ตีตี burst damage burst damage จังหวะนี้ burst damage
โอเปอร์แล้วโอเปอร์แล้ว
เบอร์อย่างเดียวเบอร์อย่างเดียว
โอเปอร์แล้วโอ้
damage มีสองคนด้วย damage เหลือสองคน
เล็กโอเปอร์เล็กโอเปอร์
ใหญ่มาก
เล็กเล็กเล็ก
ลูกบอลมันใหญ่แล้ว
ไหวผมมีคูณสอง
เราสองคนที่เป็น damage อูบอลใหญ่มาก
ทัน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 
โอเปอร์โอเปอร์โอเปอร์
ทัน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 เอ้ย
โอ้ได้สักที
เฮ้ยลงแป๊บเดียวเองเนี่ย
รอบเดียวอ่ะ
เอ้ย
เอ้ยเอาว่ะ
เมื่อวานนะ
เมื่อวานยังนานนะไม่พอรู้ว่าลงแต่แต่
ผมไปขิงพวกก่อนแล้วลงกี่นาทีนะ
ไม่แต่แต่มัน work จริงลมอะเห็นปะ
น่าจะมี
เดี๋ยวรอจบมันมีบอก
แต่ลมมัน work จริง
เอาไปขิงชอซันเหรอชอซันเหรอ
แต่ฉันเห็นเหมือนมันบังคับตายสามคนป่ะต่อให้แบบออกมาแต่แค่ตายแค่สามคนแต่เมื่อก่อนไม่ตาย
โอ้โห
ฉันอีกแล้ว
เฮ้ย
อีกแล้ว
ผมกินเรียบเลยว่ะ
อ๋อ
ชี
ต้องต้องส่งช่วยป่ะครับ
เอ้า มันทำไมเกิด
แค่สองอันก็พอ
มันทำไมเกิดไม่ได้อะ
ให้ส่งเลย
ผมไม่เออผมมาแล้วผมมา
เราได้ไปแล้วแสดงว่าเราได้ไปแล้ว
ชุบได้ไหมอะมันฉันเกิดไม่ได้ ฉันกดเกิดไม่ได้
ได้ค่ะต้องกดเกิดอ่ะ
กดกดเกิดก็ไม่ได้
แล้วแต่อยากใส่
ไม่ได้เหรอ
อันนี้มันอันนี้มันนับโควต้าเดียวกับบาโฟป่ะครับ
โคราชครับ
คนละอันนะ
ไม่งั้นฉันต้อง
สามรอบบอย
ฉัน ฉันต้องกดออกเลยงั้นอ่ะ
อ๋อตาบอยชุบไม่ได้แล้วตาบอยครบ
โอเคออกก็ได้ไม่เป็นไรมันอยู่ข้างนอก
เอาไงลงอีกรอบหรือไม่ลง
เออผมออกมาตายอยู่ข้างนอกช่วย
เฮ้ย ได้เหรียญครบเลยตะยักษ์โอ้โหเอาจัด
เราแบบโคตรไวอ่ะ
เอ้ยเรามันไหวไง
เท่าไหร่แน่
ไม่มันจะดูเวลาดิ
ไม่ได้อะ
เรามันของ
โอ้ยยี่สิบนาทีเอง
จริงเหรอเลย
ยี่สิบนาทีครึ่ง
จบบาโฟยี่สิบนาที
เรามันของแท้
เฮ้ย
เอาวะรับรับธนาธรได้หมดเลย
เออ รับลงทาราทอสยอ
ไม่ไม่ไปถึงไอ้ไอ้เหรียญที่ไว้สุ่มเนี่ยเรารับได้หมดเลย
เออ ฉันรับแล้ว
เราเวลาน้อยกว่านี้อีกนะ ถ้าเราไม่เสียเวลา
ใช่มาอธิบายอีกอะ
ใช่ใช่ damage เราตายเยอะเมื่อกี้มีฉันกับกับกับมิเคล่าสองคนนะจังหวะ burst อะ
เออ
เฮ้ย
โอเปอร์นะชั้นเล็กเกือบตาย
ไปขิง
โอเปอร์แบบ
ไปขิงดีไปขิงแอสเซมเบิล
จบเคจบ quest
เราแปลกมั้ง
เฮ้ย สวย
ไม่เราจะลงกันอีกรอบหรือเปล่า
เมื่อกี้น่าเสียเลยจะเบ็ด
ผมลงสิบนาที
ไม่เมื่อกี้มันเวลาขึ้นไหมตะยักษ์ฉันก็ไม่ได้ดูเลยว่ะ
ขึ้นขึ้นยี่สิบนาทีนี่ยี่สิบนาที
ยัยยักษ์ไปขิงบอกลงสิบนาทีมั้ง
เดี๋ยว นี่
ผมอธิษฐานก่อน
เราก็คุยเราก็อธิบายเพื่อนๆที่ไม่เคยลงไปสิบนาทีอยู่แบบเราก็นับคนด้วย
โอ้โหแต่อีกนี่คือแบบห้าสิบเหรียญละผมว่าผมได้ผมต้องได้อีกการ์ดบ้างแล้วอ่ะ
ไม่ได้ฉันซุ่มแล้ว
ฉันก็ต้องได้
ไม่ไม่อย่าเพิ่งสุ่มตอนนี้ไม่สุ่มตอน
เออ
หลังรีตีห้าตอนนี้การ์ดมันหมดแล้ว
เออ มันหมดแล้ว พรุ่งนี้ก่อน
ช้าไปแล้ว
ผมส่งไปแล้วไม่ทัน
เนี่ยพวก
โอ้โหการ์ดรีบว่ะ
ปีกอะไรเงี้ยมันหมดไปแล้ว
มันหมดเลย
หมดแล้ว
ไม่เห็นหมดเลย
มัน bug มัน bug มัน bug มันชอบเป็นอย่างเงี้ยคือจะส่งชอบแปลงนี้ดีกว่า
มันหลอกใช่ไหมมันหลอกว่ามีของ
ใช่ใช่มันมันมัน
ไปสุ่ม
ไปเหมือนแบบว่าเราได้เหรียญมาเยอะแล้วแบบเฮ้ยมีบั๊กมีใครจะฟัง
หนูแม่ฟังลุงใหม่หน่อยเขางอน
หรือมีใครจะฟัง